สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอจดหมายเหตุเสด็จพระราชดำเนินประพาสทวีปยุโรปครั้งที่สองรัตนโกสินทร์ศก 125 ถึง 126 โดยนายพันเอกหม่อมนเรนในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ จดหมายเหตุตอนที่ 20 กรุงลอนดอน ความต่อไปว่า มีชาวสกอตอยู่ในลอนดอนมากกว่าจำนวนในกรุงเอดินเบิร์กและชาวไอริชมากกว่าในกรุงดับลิน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศทั้งสองนี้ มีชาวอเมริกันมาตั้งบ้านเรือนอยู่ประมาณ 1,500 และชาติอื่นๆอีกเป็นอันมาก มีพลตระเวนระงับเหตุถึง 60,000 คน พลตระเวนเหล่านี้มีอำนาจมาก ผู้คนยำเกรงจริงๆ ชั่วแต่ยกมือขึ้นเท่านั้น ผู้คนรถม้าในถนนทำตามหมด เวลาพลตระเวนทำหน้าที่กลางถนนที่มีรถม้ามากนั้น เป็นการน่าดูอย่างยิ่ง คือในถนนบางแห่งรถเดินแข่งกันตั้ง5 คัน ไม่ได้ขาดระยะ รถที่มาจากถนนอื่นจะข้ามถนนนั้นไม่ได้ พลตระเวนต้องคอยดูอยู่เสมอ พอเห็นรถในถนนหนึ่งข้างมากไป ยืนขวางกลางถนนที่รถกำลังเดินอยู่นั้น ยกมือขึ้นทีเดียว รถหยุดหมด ผ่อนให้รถที่ข้างอยู่ในถนนอีกสายหนึ่งนั้นออกไป ครั้นเห็นรถข้างหลังข้างมากแล้ว ยกมือให้รถอีกทางหนึ่ง หยุดปล่อยให้รถที่ข้างไป ชั่วแต่พลตระเวนยกมือขึ้นสัก 30 วินาทีเท่านั้น รถต้องข้างตั้ง 100 คัน ไม่รู้ว่าไหลมาแต่ทางไหนทางไหน พลตระเวนต้องรักษาหน้าที่อย่างนี้ วันยังค่ำไม่มีเวลาหยุดหย่อนเลย กรุงลอนดอนถึงใหญ่โตกว้างขวางก็จริง แต่ไม่งดงามเหมือนกรุงปารีส เป็นเมืองค้าไม่ใช่เมืองสำหรับสนุกสำราญเหมือนอย่างกรุงปารีส มีวนะและสวนดอกไม้ สวนสัตว์ สระ หนอง ในวนะเป็นที่ประชุมชนเที่ยวเตร่หลายแห่ง แต่ไม่สู้งดงาม บรรดาตึกเรือนก่อแบบเดียวอย่างเดียวกันเป็นแถวเป็นหมู่ ถนนก็ไม่กว้างไม่งามเหมือนปารีส ไม่ใคร่มีเสาศิลาหรือหอคอย ประตูใหญ่ตามกัก และสนามกลางเมือง ซึ่งทางรวมดูละไม้คล้ายคลึงลานตาไปหมดทุกแห่งทุกหน มีตรอกซอกแซกใหญ่น้อย ประดุจเขาวง ถ้าผู้ใดไม่ชำนาญทางแล้ว พาไปปล่อยไว้ที่ไหนก็หลงอยู่ที่นั่น โดยจะศึกษาให้ชำนาญทางก็ต้องเสียเวลาไม่ต่ำกว่า6 เดือนที่สุดจนคนขับรถจ้างซึ่งสอบไล่ได้ประกาศนียบัตรทุกคนแล้วก็ไม่สามารถที่จะจำชื่อถนนซอกแซกได้ทั่วหมดผู้จ้างจำต้องบอกทิศหรือมุมเมืองด้านใดคนขับรถจึงจะพาไปให้ถูกได้ โดยแต่ที่มีตึกเรือนผู้คนมากมายเหลือประมาณเช่นนี้ และทุกสถานทุกเรือนมีปล่องควันไฟจนเมืองเป็นเขม่าไฟไปหมดทั้งเมืองต้นไม้ในวนะในสวนและกำแพงตึกดำมอซอไปหมดจะทาสีฉาบปูนอย่างไรก็ไม่สะอาดได้ตึกโดยมากเป็นสีเทาหม่นๆหรือสีกระเบื้องอย่างแก่ไฟเพราะสีสองอย่างนี้ทนทานไม่สกปรกง่ายที่สุดจนแกะที่ปล่อยอยู่ตามวนะขนก็เป็นสีมอ ในฤดูหนาวเวลาหมอกลงจัดควันขึ้นไปบนอากาศไม่ได้ปนอยู่กับหมอกทำให้มืดไปทั้งเมืองกลางวันแสกๆในระยะใกล้ๆเพียง2 ศอกบางทีถึงแลไม่เห็นอะไรข้างหน้าคนขับรถต้องลงจูงม้าเปะปะขึ้นไปบนหนทางคนเดินโดนเสาโคมที่จุดไฟอยู่แต่หมอกบังแสงไฟเสียหมดแลไม่เห็นดวงไฟ รถต่างๆที่ใช้ในกรุงลอนดอนมีอย่างที่ปารีสทุกอย่างและมีแปลกอีกอย่างหนึ่งคือรถแฮนซัมเป็นรถสองล้อม้าเดี่ยวสารถีขับข้างท้ายเหนือประทุนขึ้นไปสายบังเหียนพาดเหนือประทุนนั่งได้2 หรือ 3 คนรถชนิดนี้วิ่งเร็วมากเพราะเขาทำผ่อนน้ำหนักดีเบาแรงม้าอย่างที่สุดการหาพาหนะนั้นง่ายอย่างยิ่งชั่วแต่ออกไปที่ประตูเรือนเป่านกหวีดเข้าแล้วรถก็มาถึงบันไดดังใจถ้าจะต้องการรถเร็วคือรถแฮนซัมเป่า2 ครั้งกระชั้นกันถ้าอยากได้รถประทุนสำหรับขนของด้วย เป่านกหวีดเสียงยาวครั้งหนึ่งรถก็จะมาถึงดังประสงค์ ใต้พื้นแผ่นดินในกรุงลอนดอนนั้นเจาะพลอนยิ่งกว่ากรุงปารีสอีกมีรถไฟรถปล่องหลายสิบสายจะไปขึ้นถนนใดได้ทั่วทุกแห่งและมีทางรถไฟรถหลอดลอดแม่น้ำเทมส์หลายอย่างหลายทาง ใต้นั้นลงไปเป็นท่อใหญ่น้อยต่างๆท่อของโสโครกนั้นเขาทำใหญ่โตมากสูงและกว้างหลายศอกก่อด้วยอิฐอย่างแน่นหนาเจาะช่องสำหรับเปิดได้เป็นระยะระยะไปตั้งแต่ลอนดอนจนถึงปากอ่าวที่เมืองกรีนิช ในท่อนั้นมีรางให้ของโสโครกไหลไปและมีท่อบริวารต่างๆจากบ้านเรือนทุกแห่งลงมารวม มีทางวางรางสำหรับให้รถเดินไปตรวจภายในท่อได้ มีน้ำไขชะโสโครกอยู่เสมอ ที่ปากท่อมีเครื่องกรองให้น้ำโสโครกไหลลงสู่ทะเล ส่วนเยื่อโสโครกนั้นเขาบรรทุกรถและเรือไปใช้เป็นปุ๋ยตามไร่นา ขายเป็นราคามากๆ กรุงลอนดอนนั้นมีเทศกาลที่คนมีเงินมีวาสนามาอยู่แน่นๆอย่างปารีสเหมือนกัน คือในระหว่างเดือนตุลาคมจนปลายเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเวลาที่อากาศหนาว มีการเต้นรำในพระราชวัง และการเลวี่คือผู้มีบรรดาศักดิ์และข้าราชการทั้งปวงนำบุตรหลานถวายตัว ถ้าจะดูละครให้ดีควรไปลอนดอนในระหว่างนี้ มีแปนโตไมเป็นต้น ผู้ดีในประเทศอังกฤษย่อมมีบ้านสองแห่งโดยมาก คือบ้านในกรุงและนอกกรุงตามบ้านนอก ในปีหนึ่งหนึ่งไม่ใครจะได้อยู่บ้านของตนสักกี่มากน้อย หน้าหนาวบางพวกที่ชอบขี่ม้าไล่สัตว์ต่างๆ ก็อยู่ไล่สัตว์ในประเทศอังกฤษ อยู่บ้านของตนเองบ้าง เพื่อนฝูงเชิญไปพักที่อื่นบ้าง แต่โดยมากเมื่อไปพักอยู่ที่เมืองลอนดอนจนออกเบื่อแล้ว มักหนีหนาวออกไปเที่ยวตามแถวริเวรา คือกรุงปารีสและสวิตเซอร์แลนด์ พอถึงฤดูสปริงก็กลับมาประเทศของตนอีก อยู่ในกรุงบ้าง บ้านนอกบ้าง หน้าแล้งมักหนีร้อนไปเที่ยวทะเล เช่น ตามช่องทะเล ฟยอร์ดในประเทศนอร์เวย์ หรือเมืองชายทะเลข้างเหนือในประเทศฝรั่งเศสบ้าง ฤดูออตัมกลับมาอยู่บ้านนอก ผลัดกันเชิญไปอยู่บ้านกันและกัน ยิงนกตกปลาซึ่งผสมไว้ในที่ดินของตน ครั้นสิ้นฤดูยิงนกตกปลาแล้ว กลับเข้าลอนดอน คนอังกฤษไม่ว่าผู้ดีแลไพร่ มีนิสัยใจคอหนักแน่น ไม่เป็นคนใจคอหงุดหงิด และเปลี่ยนใจง่ายๆ จะทำกิจการอันใดก็มีใจมุ่งลงเป็นหนึ่ง ไม่ย่นย่อท้อแท้ต่อความลำบากขัดข้องต่างๆ จะเล่นก็เล่นจริง จะทำก็ทำจริง เป็นคนไม่สนิทกับแขกง่าย ถ้าไม่มีผู้แนะนำให้รู้จักแล้ว ถึงอยู่เรือนเดียวกันตั้งปี ก็ไม่ต้องพูดกัน ต่อเมื่อรู้จักกันนานๆ จึงจะคุ้นสนิทกัน ใจคอมักมั่นคงต่อเพื่อนฝูง พระราชวังวินเซอร์ วันที่ 22 มิถุนายน 126 เวลาเช้า หม่อมเจ้าวิบูลย์สวัสดิวงศ์ในพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนสมมุติอมรพันธ์มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลาเที่ยง 30 นาที เออร์ออฟแกรนาดและกัปตันแคมเบลนำรถหลวงมาเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปที่สเตชันแปดิงตัน พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนนครสวรรค์วรพินิตเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์พระยาบุรุษรัตนราชพัลลภพระรัตนโกษาและหม่อมนเรนทรราชาประทับรถไฟหลวงซึ่งเจ้าพนักงานจัดไว้ถวายมีข้าราชการสยามและอังกฤษมาส่งเสด็จพระราชดำเนินหลายนาย เวลา บ่ายโมง 1:05 น.รถไฟใช้จักรออกจาก station เป็นรถเร็วหยุดกลางทางที่เมืองสลาวแห่งเดียว เวลา บ่ายโมง 1:40 น.ถึงเมืองวินเซอร์ Prince of Wales รัชทายาทเสด็จมารับเสด็จที่ station พร้อมด้วยข้าราชการกรมวังแล้วเชิญเสด็จพระราชดำเนินโดยรถหลวงเทียมสีม้าไปประทับที่วินเซอร์คาสเซิล พระเจ้าเอ็ดวาร์ดได้เสด็จลงมารับเสด็จที่หน้าอัฒจันทร์ต่างพระองค์ตรัสปฏิสันถานกันโดยความปราโมทย์แล้วเสด็จไปในห้องที่สองควีนอเล็กซานดราพระมเหสีกับพระราชวงศานุวงศ์เฝ้าหลายพระองค์คือ Princess Victoria Grand Duke และ Grand Duchess of Hesse และเจ้าอันเดรออฟกรีซ แล้วพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษเชิญเสด็จไปสู่ห้องที่ประทับสักครู่หนึ่งแล้วเสวยพระกริยาหารกลางวันพร้อมด้วยพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษและเจ้านายส่วนข้าราชการทั้งสองฝ่ายนั้นรับพระราชทานรวมกันในห้องอีกห้องหนึ่งเวลาเสวยแล้วพระเจ้าเอ็ดวาร์ดเชิญเสด็จทอดพระเนตรพระราชวัง เมืองวินเซอร์ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเทมส์มีพลเมืองประมาณ 22,000 พระราชวังนั้นสร้างอยู่บนเนินสูงและเห็นไร่นาป่าสวนห้วยหนองในลุ่มน้ำเทมส์ได้ตลอดสุดสายตาทุกทิศที่บนเนินนี้เดิมชาวโรมันได้มาตั้งค่ายอยู่แล้วภายหลังตกเป็นที่วัดพระเจ้าวิลเลียมออฟนอร์มันดีซึ่งมาปราบดาภิเษกเป็นเจ้าแผ่นดินอังกฤษได้ทรงซื้อที่นี้จากเถนซึ่งเป็นเจ้าของแล้วเริ่มสร้างเป็นหอรบพระราชวังในปีคริสต์ศักราช 1070 พระเจ้าแผ่นดินซึ่งสืบสันตติวงศ์ต่อๆมาก็ทรงสร้างเพิ่มเติมงดงามขึ้นตามลำดับ ภายในพระราชวังมีห้องสำหรับคนอยู่ได้หลายร้อยและแบ่งเป็นตอนๆคือที่ประทับพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านายแถวหนึ่งที่อยู่ข้าราชการแยกกันอีกตอนหนึ่งรูปพระราชวังภายนอกเหมือนป้อมโบราณมีหอรบหอคอยหลายหอกำแพงก่อด้วยศิลาก้อนขนาดใหญ่สูงชันดูแน่นหนามั่นคงตามที่ต่ำๆไม่ทำหน้าต่างแต่ทำเป็นช่องยาวๆแคบๆศีรษะคนลอดไม่ได้พอให้แสงอากาศส่องเข้าไปภายในได้ข้างหน้าวังเป็นเนินขึ้นไปมีประตูใหญ่ไปสู่ชาลาทิมดาบอันกว้างขวาง ภายในแบ่งเป็นสองตอน ตอนหนึ่งสำหรับอยู่ อีกตอนหนึ่งจัดเป็นห้องสมุด ห้องอาวุธ ห้องเลี้ยง และท้องพระโรงสำหรับออกขุนนางในการใหญ่ ตอนที่จัดไว้สำหรับอาศัยนั้น มีคอริดอร์ ทางเดินยืดยาวตามริมทางทั้งตู้ เครื่องลายคราม และอื่นๆสำหรับดูเล่น ผนังบุแพรแดงแขวนรูปใหญ่น้อยตลอด เพดานมีลวดลายกระจ่าง เดินทองอย่างประณีต ห้องเสวย ห้องพัก ห้องเต้นรำ ห้องสูบบุหรี่ ซึ่งใช้ตามปกติจัดงดงาม ผนังบุแพรต่างสี เป็นห้องขาว ห้องทอง ห้องเขียว ห้องแดง ข้างหลังพระราชวังออกไป มีน้ำพุ ปลูกไม้พุ่มไม้ดอกต่างๆ น่าดู บางอย่างตัดเป็นรูปเหมือนพุ่ม มีสีเหลืองเรียงอยู่แถวกลาง โดยรอบปลูกไม้ดอกขนาดย่อมเป็นขอบ แล้วปลูกต้นไม้ตัดดัดเป็นรูปพานดอกไม้เป็นแถว โดยรอบพุ่มอีกชั้นหนึ่ง ถัดน้ำพุออกไปลงอัฒจันทร์ถึงสนามใหญ่กว้าง เป็นที่สำหรับมีการ์เด้นปาร์ตี้และประชุมชน มีเครื่องเล่นต่างๆ เช่นกอล์ฟ ลอนเทนนิส และโกรเก ในพระราชวังมีโบสถ์อันงดงามด้วย วันอาทิตย์เปิดให้ราษฎรเข้ามาเที่ยวในสวนชั้นใน มีแตรวงทหารมหาดเล็ก ทั้งม้าและราบบรรเลงเพลงต่างๆเช้าเย็น หากคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.com นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ